พิมพ์ keyword ปั๊บเราดักไปหมดเลยว่าเขาจะพิมพ์ว่าอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตั้งค่าหน้าจอแบตเตอรี่ บริษัทโทรศัพท์ Realme7pro นะคะ ซึ่งตอนแรกที่มากับเครื่องเนี่ย จะไม่มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้ดู ไปกันเลยค่ะอันดับแรกเราต้องมาที่ตั้งค่าก่อนนะคะ ตั้งค่าเสร็จ เรามาที่การแจ้งเตือนและแถบสถานะค่ะ คลิกเข้าไป แสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่บนแถบสถานะ ซึ่งมันขึ้นว่าไม่ต้องแสดง คลิกเข้าไปค่ะ แสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่บนแถบสถานะ เขาจะมีให้เลือก 3 ไอคอนนะคะ ก็คือ 1 ภายในแบตเตอรี่ 2 ภายนอกแบตเตอรี่ แล้วก็ไม่ต้องแสดง เราก็เลือกเข้าไปค่ะ จะสังเกตว่าตรงนี้ได้โชว์แบตเตอรี่ขึ้นมาแล้วนะคะ 99% จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ